ผมวันนี้จะมาสอนวิธีการทำการเปลี่ยนหน้าปกเฟซตรงนี้จากภาพนิ่งให้กลายเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับผมเราจะมีวิธีการทำยังไงง่ายมากเลยนะครับผมก่อนอื่นเราต้องมีไฟล์คลิปวิดีโอซึ่งเป็นคลิปสั้นๆที่เราทำการตัดแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราทำการอัปโหลดคลิป ที่เราได้นะครับผมให้ทำการแปลงไฟล์ให้เป็นนามสกุล WEBM นะครับโดยมาที่เว็บไซต์นี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการทิ้ง link เอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม พอ เรามาที่เว็บไซต์นี้แล้วนะครับผมก็ชื่อว่าเว็บ mp4 to WebM นะครับผมทำการกดบวกตัวนี้เพื่อที่จะทำการอัปโหลดไฟล์คลิปวิดีโอของเราเพื่อที่จะแปลงไฟล์เป็น WebM นะครับผมพอเราอัปโหลดและทำการ Convert ไฟล์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ จะต้องทำการดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้นะครับผม มาไว้ที่เครื่องของเรา พอเราได้ไฟล์ที่อัปโหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็กลับมาที่หน้าจอ Facebook ของเรา แล้วทำการอัปโหลดไฟล์ โพสต์คลิปวิดีโอของเรานะครับ ไว้ที่หน้าจอ Facebook นะครับผมโดยให้ทำการเปิดเป็นสาธารณะนะครับ พอ มีการโพสต์คลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บให้ทำการคลิกขวา แล้วเลือก แสดง URL ของวิดีโอ หลังจากนั้นทำการ Copy URL มาเปิดที่แท็บลิงก์อันใหม่นะครับผม พอเปิดแท็บมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บให้ทำการ Copy เลขชุดข้างหลัง ID ตัวนี้เอามาไว้นะครับผม แล้วกลับไปที่หน้าจอ Facebook ของเรา ไปตรงส่วนของหน้าปก รูปภาพหน้าปกนะครับผมให้เลือกเป็นเลือก Artwork นะครับ พอเลือก Artwork เสร็จปุ๊บให้เรามาเลือกตรง ภาพที่มีลูกศรแบบนี้นะครับผมซึ่งจะเป็น ไฟล์ภาพวิดีโอให้ยังไม่ต้องกดคลิกอะไรนะครับผมแค่เลื่อนเมาส์มาวางไว้เฉยๆ หลังจากนั้นกด Ctrl Shift C นะครับผมมันจะเข้าสู่หน้าจอของ HTML นะครับ แล้วพอเข้ามาหน้าจอนี้ปุ๊บเราถึงจะทำการใช้เมาส์คลิกตัวนี้อีกทีหนึ่ง มันจะมาชี้ตรงที่เลขชุด ที่จะทำให้ที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนนะครับผมก็จะมีเลขชุดอยู่ทั้งหมด3ชุดนะครับผม3ชุด ID มีชุดที่1ชุดที่2แล้วก็ชุดที่3ชุดที่1ไม่ต้องไปสนใจนะครับผมให้ทำการเปลี่ยนเฉพาะชุดที่2กับชุดที่3นะครับผม นำเลขที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะครับผมวางแทนชุดที่2กับชุดที่3นะครับ แบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นปุ๊บ เราทำการกดที่ตัวที่เราเลือกอีกทีหนึ่งนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าปกของเราก็จะกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับผมแล้วก็เราทำการกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดชมนะครับผม แล้วถ้ามีคลิปอะไรดีๆจะมา สอนแล้วก็แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับ